กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมบ่าวต่ายเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเบิ่งคือเก่าพี่น้องเอ้ย เลาะเลียบเบิ่งก่อน ว่าเฮาก็แล้วซอยงานเฮือนบ่าวฝั่งลาวพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้กลับบ้านมื้อนี้ มาเลาะเลียบเบิ่งผลงานอีกก่อนพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นแนวใดเบิ่งเบิ่งเบิ่งไปก่อน เลาะเลียบเบิ่งความเรียบร้อยก่อนพี่น้องเอ้ย ว่ามันแห้งแล้วมันสิเป็นแนวใด ตอนนี้ก็กำลังเที่ยงๆพี่น้องเอ้ย เราสิได้กลับบ้านเลย ก็มาเลาะเลียบเบิ่งผลงานเรานี่แหละ ว่าบ่าวต่ายพาทีมงานกลับบ้านแล้วก็ พากัน เกียมเฮ็ดไอ้ นาแซงพี่น้องเอ้ยนาแซงหรือว่านาปังอะไรเนาะ บ่าวต่ายก็ได้กลับมาอีก กลับมาซอยเวียกซอยงาน บ้านบ่าวพังลาวพี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายก็ ไปซอยเพิ่นเพอยามเวียกยามงาน มีโอกาสเวลาแล้วก็เลยไปซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็แบบซี้แหละพี่น้อง แดดแห้งอยู่เลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ท้องฟ้าก็โอ้ย ท้องฟ้าสีครามงามงามพี่น้องเอ้ยลมพัดเย็นช่วยช่วย ธรรมชาติบ้านนาเราก็สิแบบซี้แหละพี่น้อง ก่อนกลับบ้านบ่าวต่ายก็มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ว่าบ่าวต่ายสิได้กลับบ้านแล้วมื้อนี้พี่น้อง ถ่ายธรรมชาติบ้านป่าก่อนพี่น้องเอ้ยจะได้สิลืม <laughs> ให้พี่น้องได้เบิ่งซะก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นหัว หัวเฒ่าพ่อเพิ่นเฮ็ดไอ้ ให้แม่ใหญ่เพิ่น ปลูกผักพี่น้องเอ้ย ใส่นางคักแน่ เพราะย้านไก่เข้าไปซะไก่ โอ้เพิ่นเฮ็ดนี่คือเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย ทางนี้คือสิประตูเข้านี่หม้องมีเสือก ตัวนั้นก็สิเป็น หนานผักที่ว่าเราขุดมื้อก่อนนั่นแหละพี่น้อง นี่พี่น้อง ปลูกกินเองพี่น้องเอ้ย หนานผักที่เราที่เราขุดให้เพิ่นมื้อก่อนแหละขุดให้แม่ใหญ่จื้น ตอนนี้ก็สิแดดๆแหน่พี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่อยากชัดปานใด ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านนอกบ้านนาเราก็มีแต่ปลูกกินเองบ่ได้ซื้อบ่ได้หาดอกพี่น้องเอ้ยถ้าบ่จำเป็นก็คือสิบ่ได้ซื้ออันนี้คือหมักเล่นหมักไอ้หมักเล่นหมักพริกที่เพิ่นปลูกไว้พี่น้องเอ้ยเขียวงามงามพี่น้องเอ้ยใส่ปุ๋ยคอกบ่ได้ใส่ปุ๋ยนี่อันนี้ก็คือต้นไม้ที่มันดีมาเฮือนเราก็เลยตัดออกพี่น้องเอ้ยตัดออกทางออกพี่น้องอุ้ยงามท้องฟ้าพี่น้องเอ้ยบ่มีเมฆแต่ว่ามีลมมื้อนี้ก็มีของขวัญสิมาให้หนุ่มต้านในกับนั้นพี่น้องเอ้ยก่อนสิได้เมื่อบ้านก็ให้ของขวัญหนุ่มต้านก่อนสิได้เมื่อบ้านนี่ผลงานทีมงานทำมื้อนี้ก็โอ้ให้เบิ่งผลงานก่อนก่อนกลับบ้านพี่น้องเอ้ยผลงานมื้อสุดท้ายของทีมงานทำมื้อก่อนนั่นแหละอันนี้ก็เป็นเรือนครัวนะพี่น้องมาทางนี้ก็มาเห็นน้องอาเนยอู้ยน้องอาเนยป้า
สวัสดีป้าลุงยังนอนอยู่ปวดหัวไปเลย
<laughs> พอน้องอาเนยบ่ค่อยสบายพี่น้องเอ้ยเพิ่นปวดหัวจักหน่อยหนึ่งเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเรือนเพิ่นเพิ่นร้อนแดดเพิ่นก็เลยปวดหัว
นี่คือรู้อ่ะโอ้ย
มื้อนี้ก็มีโอกาสเวลาดีพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหลวงลุงเพิ่นให้ของขวัญมากเลยสิเอาให้หนุ่มต้านพี่น้องเอ้ยชุดหนึ่งชุดกีฬาพี่น้องเอ้ยโอ้โห
ใจบ่าวต่ายเด้อ
อืมขอบใจหลวงลุงพร้อม
ใจลุงพ่อ
อืม หลวงลุงเพิ่นให้มา
ตา
ใส่ใส่ให้เบิ่งดูหะ
ใส่ดูตักใส่ใส่
อืม อุ้ยเป็นใส่เลยพี่น้องเอ้ยเป็นอะไรพี่น้องโอ้คือคือคือพี่น้องเอ้ย
เติกมากบ่
ถือใจบ่
งามเพิ่นว่า
โอ้ยจับเบิ่งอีกพี่น้องได้สุดเดียวกันเลยพี่น้องเอ้ยกับของบ่าวต่ายบ่าวต่ายกับสีแดงคือกัน
เตะบ้านก็บ่ตาย
<laughs> แต่ว่าของของบ่าวต่ายสิเป็นกางเกงสีแดงอันนี้ของบ่าวต้านสิเป็นกางเกงสีดำพี่น้องเอ้ย
สนามไปฟุตซอลสนามมัน
น้องอเนยโอ้น้องอเนยก็เต้นให้ป้าลุงเบิ่งอีกเอ้ย
ที่เหลือเวลาโต๊ะ
ตอนนี้ก็บรรยากาศเที่ยงๆพี่น้องเอ้ยเกิดพากันพักเวียกพักงานบ่ได้อันมันแดดแห้งหลายเราก็เลยพากันพักเวียกพักงานบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังบัดนี้พักผ่อน
ไหนไหน
อืมพอน้องอาเนยก็ว่าแดดแห้งเพิ่นก็ปวดหัว
มาเต้นนะมาเต้น
<laughs>
มาเต้นนะมาเต้น
เฮาก็หลังจากมาจากบ้านบ่าวฝั่งลาวแล้วเฮาก็พากันพักผ่อนพี่น้องเอ้ยน้องนัดเพิ่นก็บ่อยู่เพิ่นไปธุระพี่น้องน้องนัดกับสนีป่าเองเหลือแต่ชุมเฮานี่แหละ สามสี่ คนพากันนั่งจุ่มลิ้นกันเลยพี่น้องเอ้ยว่าอากาศร้อนแล้วเฮาก็เลยบ่ได้เฮ็ดเวียก
เลยเลย
หยุดเวียกไปก่อนมันแดดแห้งหลายพี่น้องเอ้ยช่วงแลงๆพุ่นแหละจึงได้เฮ็ดต่อ
ตาลูกลูก <laughs> คนนู้นจานเลยลูก
เฮาก็มื้อนี้ก็คือว่าบ่ค่อยมีเวียกมีงานหลายก็สิได้กลับไปบ้านดงขะหมื่นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยก็เลยถือแม่น
เอาเลย
ไปซอยเพิ่นเฮ็ดรั้วเฮ็ดนั่นแหละมีเวียกหยังก็เฮ็ดเพิ่นแหละพากันเฮ็ดนำ
เฮ้ยบอกกัน โอ้โอ้
ถือโอกาสเวลาก็พอดีว่า
เต้นเลย
หนุ่มต้านก็พอดี
เลย
อยู่เรือนเลยพอดีเฮาก็อยู่เรือนเฮาก็เลยให้ของขวัญเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย
เลย
ลุงลุงเพิ่นฝากมาให้จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นแหละพี่น้องให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีนั่นแหละ
เลยเลย
ให้เพิ่น
เลย
เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้น้องๆลูกๆหลานๆนี่แหละให้เพิ่นได้ร้อยพรรษาพุ่นแหละเด้อโอ้น้องอาเนยก็ป๊าดโธ่น้องอาเนยเพิ่นก็อยากเบิ่งการ์ตูนพี่น้องเอ้ย
เลย
<laughs> นี่พอน้องอาเนยเพิ่นก็เฮ็ดอันนี้กับไอ้ช่างพี่น้องเอ้ยก็เลยพักผ่อนก่อนโครงหลังคาเพิ่นก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อยช่างก็บ่แม่นคนอื่นคนไกลดอกพี่น้องเอ้ยเป็นลุงมาหากันพี่น้องเอ้ยหาเพิ่นมาซอยเฮาก็หาก็ได้พักมื้อนี้มื้อนี้ก็ถือว่า <laughs> มื้อนี้ก็คือว่าบ่ได้บ่ได้อันนั้นซ้ำบ่ได้อันอันนั้นซ้ำเฮาก็หากะยาเฮ็ดมาแต่แล้วเวียกแล้วเฮาก็มานี่พี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดโครงหลังคาแล้วแล้วก็ก่อฝาอันนี้คือปูนที่เพิ่นสุมแม่พี่น้องเพราะว่ามันแดดก็พากันหยุดพักก่อนปูนบ่เป็นหยังดอกเฮามาน้ำปาไว้อืมเฮามาน้ำปลาเมียนก็ได้อยู่ดอกอืมบรรยากาศก็โอ้ยแดดแดดแห้งแต่ว่ามีลมเนาะมื้อนี้เนาะอากาศดีดีโอ้อยู่ในห่มไม้เด้พี่น้องเอ้ยห่มต้นมะม่วงต้นมะม่วงอันนี้ก็คือต้นมะขามต้นมะม่วงกับต้นมะขาม มะขามก็บ่อึดบ่อยากพี่น้องเอ้ยพู้
เดี๋ยวนี้บ่ค่อยอยากสมเนาะ
นี่น่ะสิให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆป๊าดโธ่มะขามมีแต่หน่วยใหญ่พี่น้องเอ้ยมะขามต้นนี้ถ้าว่าสุกนี่คือว่าเป็นมะขามกลางบ่ส้มบ่ส้มเกินไปแล้วก็บ่หวานปานใดก็ธรรมดาพี่น้องเอ้ยพอกินอืมถ่ายธรรมชาติบ้านป่าให้พี่น้องเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยก่อนสิเมือบ้านเมือเรือนอ๋อโต้ตอนนี้ก็เข้าหน้าแล้งแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
มันก็สิฮ้อนแล้วบ่ะ
แม่นๆอืมมะขามก็ดกดกพี่น้องเอ้ยสิให้พี่น้องเบิ่งโอ้ง่าจนจะหักป๊าดโธ่
ได้โค้งรถ
อืม
อ่า
สร้างกันละสร้างก็มาแหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้มันกำลังผสมปูนอยู่
กินน้ำบ่ลูก
โอ้ย
อ๋ออยากให้เขาเมื่อขายโอ้ยว่าผมมีเวลาหรอก
จ้างก็จ้างบ่ได้จ้างบ่ได้บ่ได้จ้างบ่ได้วานดอกพี่น้องเอ้ยหากันมาเฮ็ดช่วยกันนี่แหละเพิ่นคันสิจ้างก็บ่มีเงินหลายคือว่าแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> หาพี่หาน้องกันนี่แหละมาเฮ็ดอืมอ่าน
จ้างกัน
น้องคำนำโชคว่าช่างกระปอกกระแปก <laughs> อย่าเอิ้นอย่าเอิ้นอย่าเอิ้นทีมงานบ่าวต่ายเด้อว่ากระปอกกระแปกมีแต่บักใหญ่บักใหญ่เด้อ <laughs> ว่าทีมงานสี่คนก็พอแล้วบ่ต้องเว้าก็อย่าทีมงานกระปอกกระแปกคือน้อยโพด <laughs>
นอนลงคุณหูนอนลงมาจังอยู่ดีแฮง
อืม <laughs> ทีมงานกระปอกกระแปกบ่อยากขากปานใดเนาะพี่น้องเนาะมันคือว่ามันน้อยๆเนาะพี่น้องอืม
ว่ากินฮอดทีมงานสร้างบ่ตายยังว่า
อืมซุเพิ่นบ่อยู่ก็เหงาเนาะบัดนี้บ่มีแบบว่ามันบ่หลายคนบ่ได้หัวบ่ได้เว้าหยอกกันเลย
แม่น เรา เราเสียงหัวแถวตารางนะอุ๊กอีกอุ๊กอีก
แม่นๆๆกับผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นว่าอยากให้รีวิวเรือนแม่น้องอาเนยให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่าก็พอดีเราก็บ่ค่อยมีเวลาว่างพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเรือนเพิ่นก็สิแบบซี้แหละรีวิวให้เบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นอยากเบิ่งเรือนแม่น้องอาเนยทางหน้าเรือนก็สิแบบซี้เด้อพี่น้องบรรยากาศนี่อันนี้ก็เป็นหน้าบ้านเด้อพี่น้องอันนี้สิเป็นบันไดเพิ่นพี่น้องบันไดเพิ่นคือสิชี้ไปทางตะเวนตกพี่น้องเอ้ย นี่อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้คือบ่อนอันน่ะเพิ่น บ่อนเพิ่นต่อออกมาพี่น้องเอ้ย ประตูเพิ่นก็ยังบ่มีดอกเอาเอาสังกะสีอัดไว้นี่ อันนี้ก็ บ่มีประตูกันพี่น้อง อันนี้คือบ่อนบ่าวตายนอนเลยพี่น้อง เพิ่นเพิ่นเอาสังกะสีอัดไว้ ว่ายังบ่มีเงินซื้อบานประตูเพิ่นว่า ตัวนี้ก็คือบ่อนเฮ็ดใหม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิรีวิวให้แบบ บ่ได้ละเอียดเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วก็ขอโทษขออภัยผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยากเห็นเพิ่นว่า ก็เลยรีวิวให้เบิ่งนี่พี่น้อง กล้องก็สิบ่ค่อยนิ่งปานใดก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ อันนี้คือเพิ่นเฮ็ดใหม่พี่น้องเอ้ยตัวนี้ ทางในก็สิแบบสีเลย เพิ่นมาน้ำแล้วพี่น้อง แต่ว่าดินก็ยังบ่ได้เต็ม ยังบ่ได้เต็มเต็มที่ ยังสิขนมาใส่อีกอยู่ นี่ โอ้ย ประตูตัวนี้ก็คือยังบ่ทันได้มีดอกประตูก็บ่มีประตู บานประตูเพิ่นยังบ่มีเงินซื้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าโครงหลังคานี่เพิ่นเฮ็ดไว้ซื่อ เพิ่นก็ว่าบัด จะถึงไปได้พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้เงินได้คำเพิ่นแหละเพิ่นจึงซื้อสังกะสีมาใส่เพิ่นว่า ตัวนี้ก็เอาสังกะสีอัดเมียน บานประตูเพิ่นยังบ่มี ขนับก็สิประมาณเบิ่ง ของบ้านน้อยนี่ก็สี่บ้านใหญ่ก็สองเนาะ แม่นแหละแม่นแหละ แล้วก็บ้านใหญ่ตัวนั้นอีกอันหนึ่งเป็นเป็นสามบ้านใหญ่ หากจะถึงไปได้แหละพี่น้องเอ้ยจึงสิได้ใช้เพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่มีเงินเพิ่นว่า รีวิวให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเบิ่งเพิ่นอยากเห็นเพิ่นว่า ก็สิแบบซี้แหละพี่น้องเอ้ยเฮือนเพิ่นก็ เฮ็ดพอได้อยู่ไปก่อนเพิ่นว่า พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพาควรเนาะบ่าวต่ายสิได้ลาไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ่าวต่ายในเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปสบายดี
สบายดี
โอ้ยน้องอาเนยกะ เพิ่นเบิ่งการ์ตูนพี่น้องเอ้ยไปละพี่น้อง
อืม